มัดรวมตัวกันเลยนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารพรีเมียมสวยๆ ทั้ง สี่ คันนี้เลย ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะ โครงสร้างบอดี้ทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบ รายการกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารพรีเมียมค่ะนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดให้จบคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงค์มาอัปเดตรีวิวสต็อกรถพรีเมียมค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าวันนี้มัดรวมตัวกันเลยนะคะ ทั้ง สี่ คันนี้เลยนะคะ สาย Honda ก็ห้ามพลาด สาย Toyota นะคะ ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ คุณลูกค้าติดต่อหาพิงค์ได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ทั้ง สี่ คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ สองจุดสี่เก้า นะคะ คุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษกับรถพรีเมียมคาร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ทั้ง สี่ คันนะคะ ทั้งลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนแจ้งพิงมาได้เลยนะคะ บอกรุ่นบอกปีพิงมาได้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าไมล์หลักหมื่นนะคะ ตัวท็อปอีกด้วยนะคะ ได้เป็น Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ คันนี้ได้เป็น เอฟ อี มาให้นะคะ สีขาวสีสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าของเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ เป็นตัว อาร์ เอส ตัวท็อปมาให้นะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะ เขาเรียกกันเลยว่าน้องป้ายแดงกันเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีตัวรถมาเลยนะคะ ภายในนะคะ ระบบออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาให้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้ายแดงนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้ทุกอย่างเขามีมาให้ครบๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัว อาร์ เอส มาให้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานเลยนะคะ คันนี้ได้ไมล์หลักหมื่นมาให้พร้อมเลยนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม ออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามีตัวไล่ฝ้ามาให้พร้อมกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ ป้ายแดงขายเป็นล้านนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น Honda Civic เอฟ อี หนึ่งจุดแปด อี แอล หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ไมล์หลักหมื่นนะคะสำหรับคันนี้นะ ณ ตอนนี้คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ คุณลูกค้า สี่ ปีตลอดอายุสัญญาเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดไปแล้วนะคะ สาย โตต้ากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนสี่นะคะ ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดลูกค้าจะใช้เป็น ระบบไฟฟ้าก็ได้หรือใช้น้ำมันก็ได้ได้เป็นรถสองระบบมาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางกูเยียให้นะคะ คุณลูกค้าโลโก้ของเขาเป็นตัวไฮบริด นะคะ คุณลูกค้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวไฮบริดภายในนะคะ คุณลูกค้า ปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะหนัง เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ ภายในสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าเป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาพอๆกับตัว Honda Civic เลยนะคะ ราคาพอๆกันเลยนะคะ แตกต่างคือสีแล้วก็รุ่นนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นตัวไฮบริดตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ หรืออยากได้รถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานสักคันนะคะ คันนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ โครงสร้างหรือตัวรถต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มีการเก็บงานหรือรายละเอียดรอบตัวรถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของโตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้ฟรีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย สองจุดสี่เก้า นะคะ สี่ ปี สองจุดสี่เก้า ตลอดอายุสัญญากันไปเลยนะคะ คุณลูกค้า ณ ตอนนี้นะคะที่พิงรีวิวรถทั้งหมดนะ ยังไม่ติดจองนะคะ สนใจคันไหนต้องรีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทกันได้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะโตต้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาลดลงมานิดนึงนะคะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นน้ำมันล้วนจะไม่ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าแบบตัวโฉมด้านหน้าจะเป็นโฉม All New มาให้เลยทะเบียน สี่หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้มือจับแบบโครเมียมมาให้เช่นเดียวกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ พื้นที่คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นของเขาจัดเต็มเช่นเดียวกันเป็นรถน้ำมันล้วน คันนี้ได้เป็นตัวกลางมาให้นะคะ ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ได้เป็นตัวกลางมาให้ด้วยนะคะ ม่านม่านบังแดดทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ มีตัวล็อกเด็กนะคะ ตัวน็อตทุกอย่างไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหลังนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ตัวไร้ฟ้าติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ผ่อนสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะคะ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหาร อยากผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry สอง สองจุดศูนย์จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ขายที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มได้ทุกคันเลยนะคะ มาดูคันสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ คุณลูกค้าเพิ่งหลุดจองมาเลย ห้ามพลาดนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid สีขาวนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้ขายที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย สองจุดสี่เก้า ไปเลยนะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้าเป็นตัวไฮบริดโลโก้ของเขาจะเป็นสีฟ้าออกมานะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเทาๆออก สีเทาตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าดูกันละเอียดเลยนะคะ เป็นแบบไฮบริดนะคะ โลโก้ตรงกลางของเขาจะเป็นอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันตัวเซตเบาะปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้ก็คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้ามีที่พิงแขนมาให้นะคะ สามารถรูดเบาะนะคะ ตั้งระบบได้เลยนะคะ ลูกเล่นของตัวนี้เขาจะมีมาให้เยอะนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ออปชันฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้เขาเพิ่งหลุดจองมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าตัวไร้ฝ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้ากระจกล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มแน่นอนนะคะ มีที่บังแดดทุกอย่างมีมาให้กับพี่ๆครบๆกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้าสีขาวมุกออปชั่นครบเครื่องจัดเต็ม หนูแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจนะคะ คุณลูกค้าเช็คจากตัวเครื่องตัวถังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะ สีขาวคันนี้ตัวไฮบริดเพิ่งหลุดจองมาห้ามพลาดนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างบอดี้ของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid หลุดจองมาเลยนะคะ คันนี้ขายที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นสีขาวสีสวยระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Camry หรือเป็นสาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะ พิงมาอัปเดตรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ คุณลูกค้าสต็อกนะคะ วันนี้นะคะ อัปเดตสต็อกรถพรีเมียมค่ะ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถพรีเมียมค่ะนะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มนะคะ พิงแนะนำทั้ง สี่ คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสาย Honda ก็ห้ามพลาด สายโตโยต้าก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ ผ่อน เจ็ด ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะ คุณลูกค้าทั้ง สี่ คันนะตอนนี้ยังไม่ติดจองย้ำอีกทียังไม่ติดจองนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าสี่คันนี้นะคะ พิงขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ